พาคุณผู้ชมไปดูสุดยอดแห่งการออกเสียงรอเรือชัดแจ๋วแล้วก็เป็นการออกเสียงรอเรือแบบรัวๆด้วยจะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อน้องนนท์วัยหกขวบค่ะคุณผู้ชมคะช่วยเรียกลูกค้านะช่วยคุณแม่ขายลอตเตอรี่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูลีลาน้องนนท์กันหน่อยค่ะ อ๋อเป็นยังไงคุณผู้ชมน่ารักไหมคะลีลาการโชว์ลูกคอเก้าชั้นออกเสียงภาษาไทยควบกล้ำอาจจะควบไปแล้วควบกล้ำรอเรือชัดเจนแบบนี้นะว่าลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่เฮงเฮงรวยรวยนะครับนี่นี่เป็นลีลาการขายลอตเตอรี่ของพ่อค้าตัวน้อยๆวัยหกขวบเท่านั้นคุณผู้ชมน่ารักมากเลยนะคะ ทราบชื่อพ่อค้าตัวน้อยๆคนนี้ก็คือเด็กชายวรนนท์จิตภักดีค่ะชื่อเล่นว่าน้องนนท์นะคะ น้องนนท์เนี่ยอายุหกขวบค่ะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลมนะคะผู้ที่โด่งดังมาจาก ติ๊กต็อก ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนั่นเองค่ะ น้องนนท์ของเรานะก็จะมาประจำการขายลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะอยู่ภายในตลาดถนนคนเดินนะคะตลาดเก่าโคยกีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะด้วยลีลาการออกเสียงรอเรือแบบชัดแจ๋วค่ะต้องบอกว่า น้ำเสียงของน้องนนท์นี่นะคมบาดกระจกแทบแตกเลยค่ะทำเอาลูกค้าทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะต้องแวะดูลีลาการขายของน้องนนท์ค่ะพร้อมทั้งชื่นชมแล้วก็ไปอุดหนุนลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบบ้างสองใบสามใบซื้อเป็นชุดก็ได้แบบไม่ขาดสายจริงๆอย่างที่เห็นในภาพค่ะ ทีนี้ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเรานะก็ได้ไปพูดคุยกับนางสาวจินตรายอดมณีนะคะเออนี่เลยคุณผู้ชมคะเขาเป็นแม่ของน้องนนท์นะคะเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยเกิดจากพรสวรรค์ของน้องนนท์ล้วนๆนะคะไม่ได้สอนแต่อย่างใดเรามีเสียงสัมภาษณ์พูดถึงน้องนนท์มาฝากกันด้วยค่ะ
คะเห็นว่า เอาลูกชายมาช่วยขายลอตเตอรี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมลูกชายกี่ขวบอ่ะ
หกขวบค่ะ
ขายมานานหรือยังเนี่ย
ขายมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ
เขาขายตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
เขาขายเพิ่งจะมาฝึกตอนได้ประมาณปีสองปีเนี้ยค่ะ
อืมแล้วรอเรือรอริงอะไรเงี้ยแบบ
เขาเป็นของเขาเองค่ะ
คือเขาแล้วเขาเรียนแบบมาจากไหนอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อืม แล้วเขาทำอย่างนี้ทุกวันไหม
ก็เวลามีหวยอะค่ะ เขาก็จะร้องของเขา เพราะไม่เคยสอนนะคะ
อ๋อเอาเอาลูกมาขายอย่างนี้ขายดีขึ้นไหม
ก็ ก็ได้อะค่ะ
ไอ้วิธีการร้องขายแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มันคือกลไกในการขายของเราด้วยอะค่ะ แต่เราก็จะแบบให้เน้นในการเรื่องการเรียนด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
อ๋อน้องเขาก็ยังเรียนด้วย
เรียนด้วยค่ะ
ก็คือมาขายช่วงเย็น
ใช่ค่ะ
อืมขายช่วงเย็นที่แบบ
แหมแหมแหมคุณผู้ชมค่ะระหว่างเสียงสัมภาษณ์นี้นะก็มีเสียงน้องนนท์ดังเรียกลูกค้าตลอดเวลาโอ้โหน่ารักจริงๆนะคะส่วนยอดขายค่ะตั้งแต่น้องนนท์มาขายอะค่ะคุณแม่เขาบอกว่าก็มียอดขายที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่เรื่องการเรียนเนี่ยคุณแม่ของน้องนนท์ยืนยันนะคะว่าไม่เสียอย่างแน่นอนนอกจากน้องนนท์จะร้องขายลอตเตอรี่แบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะก็ยังมีความสามารถพิเศษด้วยนะคะโดยเฉพาะการแสดงเชิดสิงโตค่ะโดยรับงานแสดงเป็นเด็กยอดด้วยนะคะเด็กยอดคืออะไรค่ะเป็นการที่แบบมีสิงโตต่อตัวแล้วก็น้องนนท์นี่เขาจะอยู่ด้านบนสุดนะคะเขาเรียกเด็กยอดนะคะของคณะสิงโตจังหวัดราชบุรีของคุณปู่แล้วก็คุณลุงด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการไปอุดหนุนนะคะแล้วก็ไปชมการขายลอตเตอรี่ของน้องนนท์ก็ไปกันได้นะคะที่ตลาดโคยกี้เมืองราชบุรีนะคะเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะก็ไปกันได้นะคะไปชื่นชมน้องนนท์กันเลยค่ะโอ้โหรอเรือนี่นะคะ พี่ดีดีขอยอมแพ้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ